เคยเห็นอุกกาบาตตกลงมาบนโลกในแบบตอนกลางวันแสกๆไหมครับโอ้โหแล้วลูกใหญ่ด้วยนะสว่างวาบแข่งกับดวงอาทิตย์เลยนะครับ จะพาไปดูคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่าศูนย์อุกกาบาตของ NASA สามารถบันทึกภาพนี้ได้ครับอุกกาบาตหล่นลงมาที่แถบพื้นที่ของ รัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้สามช่องครับช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวันวันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีตและวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆมีพี่หลามกับพี่เอแล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกันแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลยเรื่องเล่าอวกาศเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วได้ดูทุกวันด้วยติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับนี่ครับไปดูเลยภาพนี้นะฮะศูนย์อุกกาบาต NASA เผยว่าลูกไฟดังกล่าวพุ่งเข้ามาในบรรยากาศโลกด้วยความเร็ว สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะจนแล้วก็มีการระเบิดนะฮะพุ่งเข้ามาสว่างวาบแล้วก็ระเบิดตุ้มแล้วก็กระจายหายไปเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะฮะที่ความสูง สี่สิบ กิโลเมตรเหนือรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกานะฮะในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นเที่ยงเลยฮะเที่ยงครึ่งเลย เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่ได้เห็นบ่อยๆเพราะส่วนใหญ่เราจะเห็นอุกกาบาตตกสู่พื้นโลกเนี่ยนะฮะพุ่งสู่ชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยก็จะเป็นตอนกลางคืนเพราะว่า มันจะสว่างแล้วก็ตอนกลางคืนมันจะเห็นได้ชัดง่ายนะฮะแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยแสงอาทิตย์จะบดบังแต่ลูกนี้เนี่ยโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาสว่างแข่งกับดวงอาทิตย์เลยนะฮะสว่างวาบเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ ทำข้อมูลเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าอุกกาบาตลูกนี้นะฮะเห็นสว่างแบบนี้นะครับ นึกว่าลูกใหญ่มากใช่ไหมครับจริงๆลูกไม่ใหญ่เลยครับแค่เก้าสิบเซนติเมตรแค่นั้นเองแต่ควบแน่นครับมีน้ำหนักเยอะถึงหนึ่งตันครับ ซึ่งการคำนวณนะครับจากศูนย์ศึกษาวัตถุใกล้โลก Center of Near Earth Object นะฮะหรือว่า ซี เอ็น อี โอ เอส นะฮะมีการประเมินว่าการระเบิดของอุกกาบาตลูกนี้นะครับเทียบเท่ากับการ ระเบิด ที เอ็น ที ขนาด ห้าร้อย ตัน โชคดีที่มันเกิดขึ้นเหนือ พื้นโลก สี่สิบ กิโลเมตรนะฮะเศษซากก็เลยกระจัดกระจายออกไปนะครับงานนี้หลายคนก็มุ่งหน้าไปบริเวณรัฐจอร์เจียเพราะคาดว่าน่าจะมีเศษซากของมันเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยอาจจะเป็นโลหะจากต่างดาวนะครับเพราะว่ากระแสวัตถุนอกโลกเนี่ยนะฮะในอเมริกาเนี่ยขายได้หลายตังค์นะครับ แล้วที่ไปหาหากันเนี่ยนะฮะบางทีสแกนสแกนไปเนี่ยก็ไปอุปโลกว่าก้อนอะไรอยู่แถวๆนั้นก็ไม่รู้แล้วก็มาเมคขายกันเนี่ยก็ทำให้วงการเนี่ยปั่นป่วนได้เลยนะนะฮะไม่รู้ว่าเขามีวิธีการสแกนหรือเปล่าว่ามันมาจากนอกโลกจริงๆนะมันต้องมีรังสีอะไรไหมมาจากนอกโลกนะมันต้องมีหลักฐานอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็เอามาซื้อมาขายกันได้นะครับก็น่าสนใจนะฮะแต่ว่าอันนี้เกิดขึ้นที่อเมริกาบ้านเราคงไม่มีนะฮะแต่มันสว่างดีนะตอนมันพุ่งลงมานี่โอ้โหวาบเลยนี่ขนาดกลางวันแสกๆนะครับแล้วถ้าก้อนใหญ่กว่านี้นะนี่แค่ก้อนเก้าสิบเซนติเมตรถ้าก้อนใหญ่กว่านี้นะฮะหรือว่าก้อนแบบมหึมาเลยพุ่งเข้ามาเนี่ยน่าจะตกอกตกใจกันทั้งโลกเลยครับ เรื่องเล่าอวกาศ